นะครับขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยมันสิระบายอากาศได้ไง บ่เย็นเด้อนี่ หนาตึบเลย นี่แต่ขี้ฝุ่นพุ่นนะครับ กองเก่งเพ่งก็เคลียร์ออกว่าหัน พุ่นอ่ะ ตู้เย็นตู้แช่ผักตู้แช่หญ้าเพิ่นครับ เดี๋ยวผมไอ้ล้างออกจังน้อยก่อนพี่น้องเลย ล้างออกแกะสกรูไอ้ตัวห่อห่มไอ้ ห้อยห้อนนี่แหละพี่น้องเลยระบายอากาศว่าได้ ความเย็นก็ มันก็ลดลงพี่น้องความเย็นว่าได้ครับพี่น้อง เฮ็ด คอมทำงานหนัก ทั้งสองเครื่องครับพี่น้องเครื่องหนึ่ง มันได้กี่ฝุ่นพี่น้องเลย เดี๋ยวผมแกะไอ้เคสมันออกนะ มันขี้ฝุ่น นี่แหละสาเหตุตู้เย็นเย็นว่าทำพี่น้องเลยตู้เย็นนี่ แช่ผักแช่เนื้อครับ มันระบายอากาศว่าใดพี่น้องนี่ผมว่าฝาครอบออกแล้วนี่ ตู้ของยี่ห้อเซนเดนนะครับ กูดักขี้ฝุ่น ที่จริงก็อยากสีดน้ำอยู่ครับ ที่นี่มันอยู่ในครัวเพิ่นพี่น้อง มันสิได้คอยแกะเอาออกเซตออกได้ทำได้เอาเท่านั้นแหละพี่น้องให้ระบายอากาศได้ง่ายๆก็ทำน้ำสอนน้ำอย่างน้ำหนักมันสิอยู่ข้างนอกเลยละครับนี่เฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่นี่ โอ้ดักผมเคลียร์เราออกมาหัน อ่ะเดี๋ยวผมทำการเคลียร์ขี้ฝุ่นออกกันพี่น้อง ล้างขี้ฝุ่นออกกัน นี่ครับ ทำการล้างฝุ่นขี้ฝุ่นออกแล้วครับ นะขาวจั่วเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยห่อนค่อย ห่อนมัน เรื่องบาดสิเปิดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งพัดลมพอนอก เสร็จออกหนาตึ๊บครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนบาดนี้ นะครับหมุนแล้วครับผม พูดนะ หมุนเลยเลย พัดลมหมุนแล้ว นี่ครับยี่ห้อนี้ครับนี่ เซนเดนเนี่ย ระบายอากาศให้เรียบร้อยแล้วครับ ลมหมุนดีแล้วครับ ระบายอากาศได้แล้ว แล้วอีกเครื่องนึงพี่น้องเอ้ย ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละนี่ แต่ก็ว่าหนาคือยังตัวนี้ดอก นี่ตัวนี้ครับ พวกขี้ฝุ่นก็ได้ ขี้ฝุ่นกันเดี๋ยวผมเอาออกกัน ขี้ฝุ่นหลายเฮือนนี่ก็ได้
โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำ ผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำ มันสิเป็นเวรกรรม คนสิบ่นินทา หล่อสำในน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกละมีพันยาเล่นสู้พอเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเบาสายตาเชิญอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายเจบ่เจบ่ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันชายอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอย่างได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้เอ้ย ป้าไปป้าเมียมา เซอ มาเองแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบังใจบังลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอออยากได้เอลิป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยป้าเอาไปป้าเมียมา พี่จะอย่าหาทำจังสิ พี่จะอย่าหาทำจังสิ อากิเลบ่มีคนเบาบาแค่ป่าเมียมายินดีคบอาย ใจแท้แม่นบ่นอสิกาเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ตาที่ใจละทำตามนี้ ป่าเมียมาเลยอย่ารอซา ป่าป่า เมียมาโลดเด้ออาย กูมาเหลียใจค่ะแค่ย่ำขึ้นร้องเพลงจังได้สะอึกโลด